เรียนท่านประธานมูลนิธิสัมมาชีพ ท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสัมมาชีพ ท่านกรรมการมูลนิธิ ผู้เข้าอบรมหลักสูตร ผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่ สิบเอ็ด และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมในฐานะผู้อำนวยการหลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่ สิบเอ็ด ขอรายงานผลการดำเนินการฝึกอบรม หลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่ สิบเอ็ด หรือหลักสูตร Leadership for Change ดังนี้ การอบรมในครั้งนี้ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดำเนินการฝึกอบรมมาตลอด ห้า สัปดาห์ เป็นเวลาทั้งสิ้น สิบเอ็ด วัน โดยมีผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน เป็นผู้สมัครจากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ เช่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย องค์กรมหาชน เช่น สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สำนักงานกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากองค์กรปกครองท้องถิ่น เช่น เทศบาล บริษัทเอกชน และองค์กรต่างๆ อีกหลายหน่วยงานที่ไม่ได้เอ่ยนาม โดยในสัดส่วนของผู้เข้าอบรมรุ่นที่ สิบเอ็ด นี้ มีผู้เข้าอบรมในช่วงวัยต่างๆ หลากหลาย ทั้งวัยหนุ่มสาว วัยทำงาน และผู้มีประสบการณ์ทำงานสูง ซึ่งทำให้เกิดความหลากหลายด้านมุมมองและแนวคิดการทำงาน ส่งผลดีต่อการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนในมิติต่างๆ เป็นอย่างดี และยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของคนรุ่นใหม่ ต่อการมีส่วนร่วมในงานพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานรากของประเทศไทยอีกด้วย นอกจากนี้ในกระบวนการลงพื้นที่จังหวัดต่างๆ LFC11 ยังได้รับความช่วยเหลือและประสานงานจากเครือข่ายของศิษย์เก่า หลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงรุ่นต่างๆ หลายท่าน ซึ่งเป็นการแสดงถึงการเชื่อมร้อยเครือข่าย การทำงานของนักขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ในภูมิภาคต่างๆ ของไทยเป็นอย่างดี การฝึกอบรมครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะผู้สนับสนุนการทั้งกำลังทรัพย์และก็สิ่งของ ประกอบด้วยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชน บริษัทไทยยูเนียนจำกัดมหาชน บริษัทสหพัฒน์อินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทไทยสติ๊กเฮิร์บจำกัด บริษัท ที เอฟ Cosmetology ประเทศไทยจำกัด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด บริษัท Lazy Boy ประเทศไทยจำกัด บริษัทน้ำมันพืชจำกัดมหาชน บริษัท เค ซี จี Corporation จำกัด บริษัทชัยราชการกรุงเทพจำกัด ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ บริษัทแบล็คแคนยอนประเทศไทยจำกัด และบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด ในเบื้องต้นนี้หลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้สร้างผู้นำที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจฐานราก สำเร็จแล้ว เก้าสิบเอ็ด ราย ผู้นำรุ่นใหม่เหล่านี้จะเป็นเครือข่ายของจิตอาสานักพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนที่จะกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และจะเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการต่างๆที่ผู้เข้าอบรมได้ศึกษาและจัดทำแผนไว้ ซึ่งประธาน LFC สิบเอ็ด และตัวแทนจะได้กล่าวรายงานรายละเอียดในลำดับต่อไป การดำเนินโครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ กระบวนการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ เป็นการดำเนินโครงการสร้างสังคมไทยให้มีสัมมาชีพเพิ่มขึ้นในทุกพื้นที่อย่างต่อเนื่องทุกปี ทำให้เกิดสัมมาชีพเต็มพื้นที่สมดังเจตนารมณ์ของการก่อตั้งมูลนิธิสัมมาชีพอย่างแท้จริง ในนามของมูลนิธิสัมมาชีพ สถาบันผู้นำนำการเปลี่ยนแปลง และทีมผู้ดำเนินการจัดอบรม LFC สิบเอ็ด ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยทำให้กิจกรรมการอบรมครั้งนี้ดำเนินการมาอย่างราบรื่นและลุล่วงด้วยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ องค์กรผู้ให้การสนับสนุน เครือข่ายชมรมผู้นำนำการเปลี่ยนแปลง และผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ
โอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะคุณวัชรีปรัชญานุสรณ์หรือว่าพี่แอลของเรานะคะประธานรุ่น LFC รุ่นที่ สิบเอ็ด ค่ะนำเสนอโครงการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนต่อไปเรียนเชิญพี่แอลด้านหน้าเวทีและขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะ กราบเรียนท่านสนธิรัตน์นะคะแล้วก็ท่านประธานคณะกรรมการท่านเลขาทุกๆท่านนะคะแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านค่ะก่อนอื่นนะคะเราทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะคะในการขับเคลื่อนในครั้งนี้อยากจะขอเรียนเชิญในส่วนของรองประธานทั้งสี่ท่านออกมาด้านนอกด้วยเลยค่ะจะได้ช่วยกันค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะในการทำงานนั้นชัดที่ชัดเจนแล้วก็ที่แน่นอนที่สุดนะคะพวกเราในส่วนของ คณะทำงานในรุ่น สิบเอ็ด เราได้ทำโครงสร้างของการบริหารจัดการงานก่อนนะคะว่าเราจะขับเคลื่อนในส่วนของมูลนิธิแล้วก็ฐานรากของชุมชนให้เข้มแข็งได้อย่างไรนะคะนั่นก็หมายถึงว่าเราจะมอบความรับผิดชอบทุกคนในห้องนี้ทั้ง แปดสิบหก คนนะคะที่เข้ามาร่วมประชุมให้มามีส่วนร่วมและร่วมหัวใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ในการที่ไม่ใช่วันนี้คือวันจบนะคะแต่วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเริ่มออกไปทำงานแล้วขับเคลื่อนร่วมกันนะคะส่วนโครงสร้างที่เราได้กำหนดไว้จะมีทั้งหมดทางด้านของเอ่อแต่ละรองนะคะแต่ละรองประธานนั้นจะแบ่งแล้วก็รับผิดชอบงานแล้วก็ในส่วนของคณะสมาชิกของเราก็จะอยู่ในส่วนต่างๆได้ส่วนที่หนึ่งแน่นอนชัดเจนนะคะจะได้เป็นอยู่ในส่วนของทางด้านของการบริหารนะคะก็จะมีทางคุณเอกค่ะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของด้านการบริหารค่ะ อันนี้มาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะตัวแทนอีกท่านหนึ่งนะคะก็จะเป็นอยู่ในส่วนของวิชาการนะคะมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะคุณตะนะคะขอเรียกชื่อเล่นกันนะคะจะได้ใกล้ชิดกันนิดนึงค่ะแล้วก็หัวเรี่ยวหัวแรงของเรานะคะในการที่จะทำเรื่องของหารายได้นี่เป็นหัวใจที่เราจะต้องทำให้ชุมชนของเราอยู่ดีกินดีได้อย่างอย่างไรนะคะพึ่งพาตนเองได้ค่ะพี่บอมของเราค่ะ ประชาสัมพันธ์ก็เป็นที่หนึ่งนะคะอยู่ที่พี่บอมหมดนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็จะมาในส่วนของปตทตัวแทนของปตทของพวกเราทุกคนนะคะวันนี้ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของกิจกรรมนี่เป็นเห็นไหมคะหุ่นดีร่างดีนี่คือเป็นนักกีฬาเพราะนั้นแน่นอนจะต้องดูแลในส่วนของกิจกรรมและก็ทางด้านการตลาดค่ะคุณปาล์มค่ะ เมื่อเรามีทางด้านของโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วในความรับผิดชอบนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่บอกแล้วว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้จบเที่ยงแล้วนะคะเรารับ ปริญญาเอกกันวันนี้แล้วในเรื่องของการสร้างชุมชนเนี่ยเรายังไปไหนไม่ได้เรายังรวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะนำทุกคนให้ไปอยู่ในกลุ่มในหัวใจเดียวกันนะคะแล้วก็ทุกคนจะต้องมีส่วนรับผิดชอบในการขับเคลื่อนทุกคนแต่ละคนนั้นจะต้องอยู่ในกลุ่มของแต่ละคนวันนี้เรามีเครือข่ายแล้วนะคะเครือข่ายที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ไปนั่งคุยกันว่าขับเคลื่อนกันอย่างไรแล้วก็หลังจากนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องการในเรื่องของการพัฒนาคนเรื่องของความรู้จากการที่พวกเราได้ลงในชุมชนนะคะเราทราบว่าปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการของชุมชนมากกว่าอันที่หนึ่งเรื่องขององค์ความรู้ที่บางพื้นที่ที่เราลงไปนั้นเอ่อยังไม่ยังไม่ยังไม่เต็มไปยังไม่เต็มพอนะคะที่จะต้องไปเพิ่มเติมให้เขาในเรื่องขององค์ความรู้ด้านต่างๆอันที่สองนั้นเขาผลิตสินค้าออกมาแล้วเนี่ย ยังไม่ตลาดยังไม่รู้จะไปทำที่ไหนอยู่ที่ไหนนะคะก็อาจจะขายในชุมชนเองซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่ถ้าขายในชุมชนโอเคคุณอาจจะใช้เองกินเองอยู่เองแล้วไม่ต้องอยู่ได้ด้วยตนเองที่ดีแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเขาจะเอาข่าวออกมาขายขายในชุมชนแล้วก็ขายในประเทศและขายต่างประเทศไหมอันนี้เป็นนโยบายเป็นการขับเคลื่อนที่เราจะต้องมาช่วยกันนะคะก็ยังไงก็ตามแต่ในส่วนเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่พวกเราได้รับมาและอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นว่าแพคเกจจิ้งนะคะของตัวชุมชนที่ทำมาก็อาจจะ ยังไม่สวยพอยังไม่โดดเด่นยังไม่ว้าวพอนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเครือข่ายมีเครือข่ายต่างๆที่ต้องเข้ามาช่วยเราอันนี้ก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ขอความ อนุเคราะห์นะคะจากทางผู้ผู้ผู้ใหญ่ทั้งหลายในประเทศที่จะมาช่วยพวกเราในการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้พวกเราไปถึงเป้าหมายของคณะของรุ่น LFC สิบเอ็ด ในวันนี้นะคะแล้วก็อย่างอื่นๆนั้นท่านท่านรองเดี๋ยวเชิญค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับเรารู้สึกไหมครับว่ารุ่นเราเป็นรุ่นได้เนี่ยเพราะผู้หญิงคนนี้รวมใจให้เราครับขอเสียงตบมือดังๆให้พี่แอ๋วประธานรุ่นนะฮะ เราก็จริงๆเรามีสไลด์มาไม่แน่ใจว่าจอขึ้นได้หรือเปล่าเอ่ยนะครับด้านหลังนะฮะ ถ้าไม่มีก็จะพูดสดแล้วนะโอเคมีนะครับแล้วท่านประธานเห็นจอไหม อ๋อกำลังรออยู่นะครับจริงๆเกริ่นนำนิดนึงครับจริงๆมูลนิธิสัมมาชีพนะฮะต้องเป็นมูลนิธิที่มีพลังแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้สไลด์ที่มานำเสนอเนี่ยเมื่อวานเพื่อนๆได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแต่วันนี้ไหนๆนะครับผู้ก่อตั้งมูลนิธินะครับทางพี่สนนะครับพี่เวมาขออนุญาตเรียกพี่นะครับพี่เพราะเนื่องจากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นพี่น้องมูลนิธิสัมมาชีพด้วยกันเองนะครับเราอยากให้เห็นว่าจริงๆมูลนิธิสัมมาชีพเนี่ยเรามีมารุ่นนี้รุ่นสิบเอ็ดและพันกว่าคนถ้าเรารวมพลังกันได้จริงๆเนี่ยมันจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยและสังคมได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกับผมนะครับว่า clicker มันจะคลิกได้ไหมตามคาดเป๊ะครับคลิกไม่ได้ <laughs> ถ้าคลิกไม่ได้นะครับแต่ผมทำมืออย่างนี้เนาะทำมืออย่างนี้ก็แปลว่าเปลี่ยนไปทีละหน้าโอเคไหมนะครับอ่ะไปครับเปลี่ยนเลยครับ นะฮะก่อนอื่นเลยครับสิ่งที่รุ่น LFC สิบเอ็ด เราอยากจะทำเนี่ยเราอยากจะทำเรื่องของพลังสัมมาชีพ ขับเคลื่อนประเทศไทยร่วมกันพลังสัมมาชีพขับเคลื่อนประเทศไทยร่วมกันตอนนี้เราทำสัมมาชีพทั่วแผ่นดินอยู่แล้วแต่ว่าวิธีการจริงๆในการขับเคลื่อนเนี่ยจริงๆพี่ๆนั่งอยู่ที่นี้หลายๆคนมีประสบการณ์ในการขับเคลื่อนลดความเหลื่อมล้ำอยู่แล้วแต่ว่าการทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องมีทุนเริ่มต้น ทุนเริ่มต้นซึ่งไอ้ทุนเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถได้ seed money จากพี่ๆถ้าสังเกตโลโก้อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับนะครับพี่โชคก็มีหนึ่งในโลโก้อยู่ในนั้นนะฮะมันก็จะเห็นภาพอยู่ว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีโลโก้ทั้งปตททั้งไทยเบฟทั้งต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นในการ seed money seed money แปลว่าเงินทุนเริ่มต้น ให้เราทำร่วมกิจกรรมได้ถามว่าต้องใช้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันในแต่ละกลุ่มแต่จริงๆสมมติโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราใช้เงินในโปรเจกต์เนี่ยเริ่มต้นไม่เกิน ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ย เราก็สามารถทำงานได้อย่างมีศักยภาพ มากๆแล้วนะครับโดยที่เราไม่ได้คิดค่าตัวของเรากันเองนะครับหน้าต่อไปครับ อันนี้องค์ความรู้นี้ไม่ใช่ใครสอนผมครับพี่สนสอนผมเองครับพี่เวสอนผมเองครับก็คือเวลาจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านใหญ่ๆเนี่ยเราทำอะไรบ้างเราก็ต้องมีหินสามก้อนนี่แหละ พี่สนเคยสอนว่าแบบเฮ้ยถ้าอยากขับเคลื่อนเคลื่อนเล็กๆเนี่ยเคลื่อนหินเนี่ยใช้แรงคนเดียวผลักก็ได้แต่ถ้าอยากขยื่นภูเขา ขับอยากขยื่นภูเขาอยากขับเคลื่อนนโยบายใหญ่ๆเนี่ยหินสามก้อนมันต้องครบนะครับหินก้อนแรกคือก้อนของพลังความรู้ก้อนที่สองคือพลังทรัพยากรทรัพยากรเนี่ยคือคน และเงิน นะครับก้อนที่สามเนี่ยคือก้อนของเครือข่ายนะครับพอปรับภาพกลับมาครับมันก็กลายเป็นว่าความรู้เนี่ยพี่ๆน้องๆทุกคนอยู่ที่เนี่ยทุกคนมีฐานความรู้ดีอยู่แล้วเพราะเรามาจาก stakeholder หรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยทุกภาคส่วนเลยฐาน ฐานเรียกว่าฐานทรัพยากรเนี่ยเราแปลงเป็นฐานนโยบายจุดแข็งหนึ่งของมูลนิธิสัมมาชีพเนี่ยคือเรามีผู้กำหนดนโยบายหรือ policy maker เยอะมากอย่างพี่เปียกนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นผู้นำ เอส เอ็ม อี ที่แข็งแรงที่สุดในประเทศไทยมี เอส เอ็ม อี อยู่ใน pipeline เขานับแสนรายในการทำนะครับหรือฐานการสื่อสารฐานการสื่อสารเนี่ยจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเราในอดีตเนี่ยเราไม่ได้สื่อสารออกไปให้มันดัง พอเราไม่ได้สื่อสารออกไปให้ดังเนี่ยครับคำคำหนึ่งที่เราพูดกันเนี่ยว่าเมื่อก่อนเราถูกสอนว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเลวมันเลยเด่นกว่า คนไม่ดีมันก็เลยเด่นได้แต่ถ้าเราเปลี่ยน mindset ใหม่ว่าจงทำดีอย่างโดดเด่นจนคนเห็นและอยากทำตาม ถ้าเราเป็นมูลนิธิสัมมาชีพเนี่ยแล้วเราทำดีอย่างโดดเด่นได้เนี่ยแล้วคนเห็นว่าไอ้คนดีๆเด่นๆมันก็ได้ดีได้ด้วยนี่ว่า พี่เวนะครับวิเชียรติวานิชที่นั่งอยู่เนี่ยเขามีแนวคิดอย่างหนึ่งเลยซึ่งผมจำมาใช้ตลอดชีวิตเลยเขาบอกว่าชีวิตดีได้ ไม่ต้องโกง ไม่ได้แปลว่าชีวิตคนเนี่ยมันจะรวยได้จะดีได้เนี่ยต้องโกงคนเข้ามานะเราเป็นตัวอย่างของคนในมูลนิธิสัมมาชีพได้เลย ว่าเราเป็นคนที่ดีโดดเด่นคนเห็นทำตามโดยไม่ต้องโกง เราอยากทำให้เห็นในรุ่นเราครับ เราก็เลยตัดจัดโครงสร้างขึ้นมาโครงสร้างนี้ไม่ใช่ผมคิดคนเดียวนะครับพี่ๆทั้งสี่ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับช่วยกันตบช่วยกันคิดจนออกมาเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ครับฝ่ายแรกเนี่ยฝ่ายยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์เนี่ยแยกย่อยลงไปก็มีเรื่องของการบริหารการเงินนะครับโทษทีครับฝ่ายเลขานุการองค์กรบริหารเนี่ยก็จะมีบริหารการเงินฝ่ายต่อไปยุทธศาสตร์ก็มีวิชาการการตลาดนะครับฝ่ายกิจกรรมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมกีฬาและกิจกรรมอื่นๆซึ่งเดี๋ยวพี่ปามาอีกเพียบเลยส่วนฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยพ่วงหาทุนไปด้วยแต่หาทุนเนี่ยสารภาพจากใจนะครับพี่พอหาจริงๆเนี่ยช่วยกันหานะครับตกลงไหมครับถ้าตกลงขอเสียงตบมือดังๆกันครับพี่ รอด <laughs> นึกว่าเสียงจะเบา <laughs> รอดนะครับไปหน้าถัดไปครับพี่อันเนี้ยก็เลยรับผิดชอบกันไปเรียบร้อยนะครับพี่ๆแต่ละฝ่ายเราเห็นอยู่แล้วใครรับผิดชอบอะไรไปต่อเลยครับ เราจะเห็นภาพว่าเราไม่ทำงานกันเองนะครับ เราแบ่งในกล่องต่างๆนะครับ กล่องต่างๆเนี่ยเรามี ห้า กล่อง ห้า กล่องเนี่ยก็แปลว่าหมายถึง ห้า กลุ่ม ห้า กลุ่มเนี่ยเรากระจายไปแล้วว่าใครอยากอยู่กลุ่มอะไร แต่เราไม่ได้ปิดกั้นอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานเนอะทุกคนเนี่ยสามารถมีกลุ่มเพิ่มได้ ใครอยากกลุ่มอะไรเราก็เพิ่มไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะครับ ไปเลย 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 อันนี้ให้เห็น mock เฉยๆนะครับ อันเนี้ยอย่างแรกเลยที่อยากจะให้เห็นนะครับ พวกเราเห็นกันแล้วเมื่อวานแล้วพวกเราเนี่ยผมเช็คข้างหน้าแล้ว เรามีกันร้อยชีวิตนะหกสิบคนโหลดไปแล้วหกสิบคนโหลดโหลด contact ไปแล้ว อีก สี่สิบ คนยังไม่ได้โหลด แล้วแต่พี่ๆนะ สิ่งที่เราอยากให้เห็นอย่างหนึ่งครับพี่ตุ๊กครับใน มูลนิธิสัมมาชีพเนี่ยตอนจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีทำเนียบรุ่นให้ แต่ทำเนียบรุ่นเราเป็น พี ดี เอฟ เป็น พี ดี เอฟ ก็แปลว่าโทรออกไม่ได้เออโทรออกไม่ได้กดติดต่อไม่ได้ จะเปิดที พี ดี เอฟ หายก็ไม่เจอแล้ว สิ่งแรกเนี่ย connection มันสร้างอย่างนี้ครับ connection มันสร้างสาม step step แรกของการสร้าง connection คือ first impression first impression เนี่ยเราจบแล้วเรารักกัน แต่ต่อไปเนี่ย step ที่สองการสร้าง connection เนี่ยคือ relationship หรือการสานสัมพันธ์ การสานสัมพันธ์อย่างแรกมันจะสานสัมพันธ์กันได้ก็คือติดต่อกันได้ครับ <laughs> ถ้าพี่ติดต่อกันได้ที่สานสัมพันธ์กันไม่ได้ชัวร์เราก็เลยทำ contact ขึ้นมานะครับ หน้าต่อไปได้เลยครับ contact เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างซ้ายมือนะครับพี่สนครับซ้ายอย่างซ้ายมือเนี่ยคือตัวอย่างของรุ่น LFC11 ทั้งหมด เรามี contact ของทั้งรุ่นอยู่ในมือถือทุกคนเรียบร้อย กดวิดีโอ play นิดนึงครับ กดคลิกทีหนึ่งคลิกทีเดียว โอเค อันเนี้ยมันจะไปอยู่อ่ะกลับไปที่เดิม คลิกแล้วปล่อยวางไว้ เดี๋ยววิดีโอมันเล่นเอง คลิกทีหนึ่งฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยววิดีโอมันจะวิ่ง มันจะเห็นเลยตอนเนี้ยผมจำลองมือถือเรา มือถือของเราเนี่ยเข้าไปเนี่ยเราจะเห็น LFC ทั้งรุ่นอยู่แล้ว เออเห็น contact ทุกคน มีรูป มีบริษัท มีวันเกิด มีทุกอย่าง อันนี้ของ LFC สิบเอ็ด คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นเลยว่าคนนี้เป็นใคร อยู่บริษัทอะไร วันเดือนปีเกิดพร้อมนะครับ ของจริงหมด ยกเว้นปีเกิด ปีเกิดจะใส่เป็น สองศูนย์หนึ่งแปด เพราะผู้หญิงบางคนบอกว่าไม่อยากให้รู้พี่อายุเกิน ยี่สิบห้า แล้วนะครับ <laughs> ก็เลยใส่ สองศูนย์หนึ่งแปด ทุกคนนะฮะ อยากรู้อายุจริงไปถามพี่แอลนะครับ ก็จะเห็นภาพ อันนี้เราทำเรียบร้อยแล้ว แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเรามีของทุกรุ่น ถ้าเรามีของสิบรุ่นย้อนหลัง เรารู้ว่ารุ่นพี่เราเป็นใคร เรารู้ว่ารุ่นน้องเราเป็นใคร เราไปจังหวัดเนี้ยเรารู้ว่าชลบุรีเรามีคนตรงนี้อยู่ เราไปจันทบุรีเรารู้ว่าอยู่ตรงนี้อยู่ เราไปเมืองกาญเรารู้ว่าพี่เวพี่สนเป็นคนเมืองกาญอยู่ เราไปเชียงรายเรารู้ว่าเชียงรายมีใครอยู่ แล้วเราก็ทำเป็นเครือข่ายสมาชิกชุมชนเลย เรากดปักเรารู้เลยเพื่อนเราอยู่ตรงไหนทำธุรกิจอะไร เราก็ลิงก์ร่วมกันได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะทำนะครับ อันสุดท้ายที่พี่แอลต้องขอบคุณพี่แอลครับ พี่แอลมีแนวคิดเลยว่าจุดเด่นของรุ่นเราเนี่ยเรามีคนเก่งธุรกิจหลายคน เราอยากทำ social business social business เนี่ยก็เป็นคำของพี่เวซึ่งผมน่าจะว่าเชื่อว่าน่าจะตรงกับพี่ตุ๊กด้วย ก็คือ social business ต่างกับ social enterprise นะครับ social enterprise เนี่ยทำให้ตายก็ไม่รวย เพราะรายได้ทั้งหมดต้องกลับคืนหมด มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีคนอยากทำแต่ social business เนี่ยคือการทำธุรกิจให้รวยล้นฟ้าได้เลย แต่ทุกการรวยหรือรายได้ทุกบาทเนี่ยมันมาจากการทำประโยชน์ให้สังคม สิ่งที่เราทำเนี่ยเราอยากตั้ง social business ของเราขึ้นมาเองตั้งเป็นบริษัทจริงจังนะฮะไม่ได้เป็น social enterprise ด้วยเป็นบริษัทจำกัดจริงจังเลยเดี๋ยวแนนมาช่วยนะเออสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะเป็นว่าแต่ว่าเราจะชวนพี่ๆเพื่อนๆนะที่เนี้ยใครสะดวก การทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเล่นจริงเจ็บจริงนะพี่ เล่นจริงเจ็บจริงใครพร้อมเจ็บด้วยกันเนี่ยมาลงหุ้นด้วยกัน เออไม่ต้องเยอะหรอกมันอาจจะเป็นแค่หลักหมื่นหลักไม่กี่ตังค์ในการทำแล้วมันมีส่วนร่วมแต่คนที่ลงตังค์ทุกคนเนี่ยต้องลงแรงด้วย เพราะลงตังค์อย่างเดียวผมไม่ห่วงครับพี่แอลผมรวยพอนะฮะลงได้นะฮะเราต้องการคนมาลงแรงมากกว่าเสียงขอเสียงตบมือให้พี่แอลกันเลยนะ อย่างพี่วิวหลายๆคนไม่รู้จักพี่วิวนะพี่วิวนั่น เอ็ม ไอ ที นะฮะ เออ เอ็ม ไอ ที คือ ยู ท็อปของโลกนะฮะเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเออในด้านวิชาการในด้านเทคโนโลยีเลยแต่เราไม่เคยรู้เรานึกว่าพี่เขาเป็นแบบพี่น่ารักน่ารักคนหนึ่งเออแต่ความจริงถ้าเรารู้ว่าเรามีเครือข่ายใครบ้างก็จะเห็นน้องแนนเนี่ยลูกพี่สุมิตรประธานประธานที่พูดเมื่อเมื่อเย็นที่ให้พระเรามาที่ให้รูปเรามาเนี่ยนั่นน้องแนนเนี่ยลูกสาวพี่สุมิตรแท้ๆเนี่ยนั่งอยู่ในรุ่นเลย เออผมก็ไม่รู้มาก่อนนะพอบอกเสร็จแล้วไปถ่ายรูปข้างหน้าผมบอกว่าจบแล้วเรื่องหาทุนกูไม่ขอใครอะเดี๋ยวขอพี่สุมิตรเลย <laughs> พี่สุมิตรบอกโอเคลูกสาวมาโอเคอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเรารู้จักกันมากขึ้นเราก็จะเห็นภาพไอ้ฝั่ง social business เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วใช่ใช่ไหมครับพี่เราก็จะตั้งขึ้นมาแล้วเราตั้งใจเลยว่าเราจะแบ่งกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจต้องมีกำไรนะพี่ทำธุรกิจไม่มีกำไรคือทำมูลนิธิ เราจะแบ่งกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแบ่งให้มูลนิธิเพราะมูลนิธิเขาไม่ได้มีหน้าที่แสวงหากำไร เราแบ่งกลับคืนเลยให้มูลนิธิอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ว่าพี่จะมีส่วนร่วมหรือไม่ก็ตามเราแบ่งให้รุ่น เพราะรุ่นเนี่ยมันจะอยู่ยาวหรือเปล่าเนี่ยมันคือการเปิดตู้กับข้าว แล้วมีข้าวกินไหม เปิดตู้กับข้าวแล้วมีข้าวกินไหมเราเปิดมาเราอยากจัดงานสังสรรค์รุ่นเนี่ยเรามีเงินจัดสังสรรค์ไหม เราทำให้เพื่อนมาร่วมได้โดยไม่ต้องมีต้นทุนมากได้ไหม ถ้าเราทำได้ก็สนุกครับอันนี้คือสิ่งทั้งหมดครับพี่สนครับที่เรา LFC สิบเอ็ด คิดมาครับแล้วก็การคิดนี้จะสำเร็จไปได้เลยถ้าไม่มีผู้ใหญ่อย่างพี่ๆที่ก่อตั้งทุกคนผอ.ครับพี่ตุ๊กครับพี่เวพี่สนพี่เปียกพี่ตุ๊กอีกท่านหนึ่งฮะนะครับในการช่วยกันนะครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่ฝีมือเราทั้งห้าคนครับฝีมือ LFC สิบเอ็ด ทั้งรุ่นครับขอเสียงตบมือให้พวกเรา LFC สิบเอ็ด ทุกคนด้วยฮะ จบครับพี่ครับ